ค่ายยัง
อายุยูนาบาอูทำบุญกับคนไม่ใช่คนบุญกันสาธุนะ
ค่ายบังไฟมัน ค่ายใดนี่ครับ ค่ายใดนี่
ขอบคุณไม่เป็นไรผมขอ
ของเทพบุรพาครับ
ฮะ
ของเทพบุรพา
อ๋อแต่นี่เทพบูรพา
เทพตะเวนออก
อ๋อนี่เทพบูรพาเทพตะวันออกพะนะ
20 บาท
ออกไฟใกล้เบิดแล้วเนาะแม่นปะใกล้เบิดแล้ว เหลือบังไฟหน่อย บังใหญ่เหลือบังหนึ่งเนาะ นี่เทพบูรพาเอามาจากบังไปนี่
อยู่ไสอยู่เนี่ย
บังนี่
365
บ้านเนี่ย เฉพาะของเจ้านี่บ่
บ่อัน
บ่มื้อนี้ไหมของเจ้านี่ไหม
นี่ของพวกผมมาก็สองบางเอง
อ๋อมาสองบังบังใหญ่เอาสองบังเนาะ อันนี้นี่
เอาไปครับ
คน
ลูกหนูลูกประคำ
นี่ละอ่ะ
ทำมาจากกาฝากคุณและสอง
เทพบุรพา สร้างสรรค์
จัดแน่จัดแน่
เทพบุรพาอยู่อ๋อเขาไปท้ายได้คนไหนดิ
ฮะ
เทพบุรพาทางคนไปท้ายแล้ว
ครับ
เอามีเจ้าบังนี่
กระท้าย เสียหมองไฟขึ้นฐานแล้ว
อันนี้ นี่เทพบุรพาปฏิบังไฟขึ้นฐานมานะ เอามาจะบังเทพบุรพาครับไอ้
ฮะ
เอามาจะบังเทพบุรพา
เอามา18
18บังเหลือจักบัง
เหลือสองบัง
เหลือสองบังนี่เทพบุรพา
นี่หัวหน้าค่าย
ว้า
ไอ้ละ
สวัสดีครับหัวหน้าค่ายเทพบุรพา
หัวหน้าค่ายเทพบุรพา
เนี่ย
ทีมงานเราเมืองเนี่ยนี่ทีมงาน
ทีมงานเทพบุรพาได้พี่น้อง ทีมงานเทพบุรพา
เพิ่นกำลังแม่น
มาหลายไปท้ายค่ายแล้วไปท้ายหมองพุ่นแล้ว
ครับ ครับครับ
วันนี้ก็ดีลง
ดีใจนำบ่
ดีใจจังหวะสิลงสิเสียวขึ้นค้อนได้นี่ ฐานไหน
ฐาน3 4นี่แหละครับ
ฐาน3 4เนาะ
ครับ
อันนี้เทพบุรพานี่ บังไฟนี่อยู่บ้านไหนครับ
มันเราเบิ่งแก้วเฮาครับ
บ้านเราแก้วบ้านเราเบิ่งแก้ว
โอ้ท้ายพูดนี่ไหมอย่ามาถ่ายผม
บ่ พนมไพรเนาะ
ครับพนมไพร
เอาเบอร์โทรมีบ่
เบอร์โทรอยู่กับไอ้เรา
เบอร์โทรเบอร์ไหนเอาเบอร์โทรบอกด้วย
ไอ้เอาเบอร์โทรให้เรา เทพบุรพาบอกเรา
087 ครับ
087
ครับ 217
217
9534 ครับผม
9534ผู้ใดสนใจบังไฟบางหยังก็ว่ากันไปเนาะไอ้เนาะ
ใส่
นี่แหละเราหัวหน้าค่ายนี่
จะได้ติดต่อถามเราหัวหน้าค่าย
จะได้ติดต่อค่ายอันเทพบุรพาผมไปท้ายอยู่ค่ายแล้วล่ะ
ครับผมครับผม
ผมท้ายค่ายเรา นี่ ฮะ ฮะ แมน
ไอ้ล่าสุดยอดบ่ข่อยเอาสุดยอดบ่
นี่แหละค่ายเทพบุรพา เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวขึ้นนี่เนาะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมึงว่าบางนี่มันสิขึ้นทำเวลาได้เท่าใดเนาะเทพบุรพาเพิ่นสร้างผลงาน
เทพเวลาสู้ๆเหมือนเดิมครับยังสู้เหมือนเดิมครับ
นะ สร้างมาโดนมาได้ค่ายนี่ครับ
สามอะไรประมาณเกือบ
โอ้ย10 กว่าปีแล้วครับ
10 ปีนะครับ
10 ปีเคยได้ยินผมก็มาประจำอ่ะพนมไพรโอ้พอดีพอดีนี่ค่ายเทพบุรพา
คันมีหยังก็ อยากได้ข้าวปุ้นไปหาปลาหำมาสั่น
นี่ <laughs> เทพบุรพาสร้างสรรค์ครับครับ เทพบุรพาเพิ่นก็จะเอาขึ้นขอนเดี๋ยวผมเห็นท้ายน้ำเอาขึ้นขอนขึ้นขาอ่านพ่อมันเนาะ
ครับผม
นี่เตรียมตัวแล้วครับ เทพบุรพาสิท้ายทีมนี่แล้วกัน
ครับ
ท้ายทีมนี่
นี่แหละมาตรฐานแล้วครับ
เทพบุรพา บังไฟไงดิ บังไว้บังล้านก็เฮ็ดคือกันนั่นบ่ล้านเฮ็ดคือกันนั่นบ่บังไฟล้านบังไฟล้านเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน
ครับ ล้านก็เฮ็ด
นั่นล่ะเบอร์โทรเพิ่นน่ะพี่น้อง ปีนี้มันอุกตะคุกเนาะมันก็
ยับ นี่
โค
มีแต่ทีมงาน
นี่ทีมงานเทพบุรพาเพิ่นเลยนี่พี่น้อง
เทพบุรพาเพิ่นเลยเสียแดงๆไทยเอาเลยครับ
ทีมใหญ่เด้ทีมใหญ่
แมน
เบอร์โทรก็อยู่หั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
อีหลา อีหลาเมืองแน่นี่กำลังไทยนี่
เทพบุรพา
นี่เทพบุรพา
นั่นได้เทพเวลา มื้อนี้ผมสิถ่ายเทพเวลาขึ้น นั่นเทพเวลาบางนี่ขึ้นแล้ว บางนี่ขึ้นแล้วก็เป็นเทพเวลาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะผมสิถ่ายทีมเทพเวลาเพิ่น มากันหลายเด้พี่น้อง ทีมงานจักชีวิตเด้ทีมงานน่ะ
อ๋อทีมงาน20ชีวิตครับ
20ชีวิตแมนเบิดเลย วันนี้สิถ่ายทีมงานนั่นเทพบุรพาสู้เต็มที่วะนะ อะไรก็ลงสุปีเห็นบ่ เรามาสุปี
พี่ไก่ปีที่แล้วได้รองแชมป์ครับ
ไอ้รองแชมป์อยู่ไหน
ไอ้อันดับหนึ่ง
อยู่นี่บ่อยู่นี่อ๋อปีที่แล้วเรียนรับแชมป์อยู่นี่นี่นะ
บ่ยากป๋า
ครับครับครับ
ไอ เอฟซีแม่นเหมือนนี่เสียแดงๆ
นั่นละนั่นละเนี่ยผู้สาวเด้ของเทพบุรพา
ของเทพบุรพา ครับ
ก่อน
บ้านเราบึงแก้ว
บ้านเราเมืองแก้ว
ตำบลพนมไพร
เอามา
ตำบลพนมไพร
ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่แหละของ
โอ้ บ่เห็นป่ะ
ฮะ นี่ ไอ้หัวหน้าใหญ่เนี่ยหัวหน้าเทศบาล
นี่ หัวหน้าเทศบาลสวัสดีครับนี่
ปาเสียคือกันครับ นี่แหละของแท้
ทีมบุรพาเฮา
ครับ
เดี๋ยวขึ้นเวทีเดี๋ยวสิท้ายไปเรื่อยๆ
ของเทพบุรพา
ครับสิท้ายนี่ขึ้นสนามเลยเฮา เอาเต็มที่เลย บังนี่ขึ้นแล้วบังนี่ขึ้นแล้วเดี๋ยวอันทีมบุรพาเหลือสองบังพี่น้อง เอามาหลายบังเอามาหลายบังเนี่ยเนาะเหลือซ้ำนี่ล่ะ
นี่เหลือสองบังครับ
เหลือสองบังแต่ว่าบังน้อยหลายอยู่เด้
โอ้บังน้อยนะครับเป็นคนละค่าย
หลายอยู่
ครับ
อยากเดี๋ยวเห็นอยู่หันน่ะอยู่หันอยู่น้ำเจ้าน่ะบังน้อยหลายเด้
ครับครับ เดี๋ยวสิจุด ของไง
หลายอยู่เด้บังน้อยเราก็หลายอยู่เทพบุรพา
โอ้อีพอมาฐานเนาะไปจ่อมาคักเนาะ
ห่วย เฮ็ดคักๆเด้
ไปจ่อมาคักเนาะ
เฮ็ดคักๆเด้นี่ตั้งใจคักเด้มาถ่ายคักเด้นี่
โอ้ เดี๋ยวเขาจูบกัน
ไปแล้วเอาละ เทพบุรพา เทพบุรพาสร้างสรรค์ไปแล้ว เทพบุรพาเริ่มแล้ว ฐานสาม เทพบุรพาไปแล้วขึ้นฐานสาม เทพบุรพาขึ้นฐานสามไปมันสิได้จักเวลาเท่าไหร่จังเมืองเนาะพี่น้อง เทพบุรพา สิได้จักเวลาจังเมืองไป
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่เทพบุรพาขึ้นฐานนี้
ความปลอดภัยว่าไงครับทางด้าน ฐานที่สี่
โจทย์ไปมังหันดิ วันนี้เทพบุรพาขึ้นเลย
ออกแล้วนะครับ
ขึ้นฟังแล้ว ฟังไว้ก็โจทย์ไปเรื่อยๆอีกสองคิวเบิด เทพบุรพา
รอสักครู่ครับเดี๋ยวรอที่ฐานจุดที่3ครับเดี๋ยว แป๊บนึง ขอความปลอดภัย100%
เทพบุรพาขึ้นแล้ว
ฐานห้านะครับแจ้งข้อมูลนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เทพบุรพาขึ้นแล้วครับ
รับทราบปลอดภัยทุกท่าน
เทพบุรพาเจ้าของสนามกันนี่แล้วเนาะมัดแล้ว เทพบุรพา
พร้อมนะครับ ฐานสี่ว่าไงครับ ฐานที่สาม ล็อกแรกล็อกไป เดี๋ยวล็อกแรกล็อกแรกล็อกให้ เพื่อนดึงเชือกขึ้นสักวันนะ ฐานสองเป็นดึงนะครับฐานสองผ่านมาแล้วผ่านแล้วฐานสองเพื่อนจะเบาดึงนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับพร้อมนะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้าเป็นบั้งไฟแสนของทีมงานนะครับมอบหมายทางด้านเพื่อผู้สร้างสรรค์
การตั้งเนาะ ทีมงาน20 คน ฐานจุดที่ห้าฐานจุดที่สาม
ฐานที่สองขึ้นได้ครับ ฐานที่สองขึ้นก่อนนะครับขอให้ฐานสองรอบพอก่อนนะครับ ฐานที่หนึ่งจะต่อเนี่ยขอแค่ฐานหนึ่งครับฐานที่หนึ่ง
ฐานหนึ่งคือขึ้นแล้วฐานหนึ่งจะขึ้นแล้ว
ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับน้องๆช่วยกันระมัดระวังนะครับ หมายเลข12ของคุณแม่แสวงตาส้มดอนเจริญ มอบให้เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางโลกเว3 ต่อ 1 ไป
เฮ้ยโอ้
ขออนุญาตครับ
ตลอดเลย
ประธานนะครับ พยายามเลยพยายามครับเอาสิครับประธานชมรมคุณแม่มักคุรีถาวรนะครับ มาจากหนองบัวลำพูนะครับไปรถไปแล้วนะคุณสาวพานะครับคุณแม่มัทุรีถาวรครับจากหนองบัวลำพูครับไปที่รถได้เลยนะครับ เป็นบั้งไฟแสนครับจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางประเทศสองนะครับ3 2 1ไป
โอ้ อันตรายอันตรายพี่น้อง
บอกเลย บอกเลยท่านพอ ท่านพอนะครับท่าน
โอ้
คุณผู้ที่เราได้ ไม่ต้องวัดเลยได้หรอ อนุญาตครับขออนุญาตแยกคะแนนครับ คะแนนฐานจุดที่หนึ่งจากค่ายที่เวลาครับของคุณ เขียนนะครับ230คะแนน ฐานจุดที่3เป็นบั้งไฟ50,000นะครับจากค่ายพิกุลทอง ของคุณ จิคุรัชยา328คะแนน ฐานจุดที่2บั้งไฟ50,000ครับจากค่ายมะลิขาวครับ
เทพบุรพา
ร้อยตำรวจตรี ชูศักดิ์
เทพบุรพาเรียบร้อยแล้ว
150 คะแนน ฐานจุดที่5
เรียบร้อยแล้วทีมงานเทพบุรพาเรียบร้อยแล้ว
จากค่ายเทพนนท์นะครับของคุณสกัดครับ
จะได้โจทย์กันต่อไปเนี่ยเทพบุรพาพี่น้อง
100คะแนน
สิได้จัก
ฐานจุดที่1 จากค่ายที่เวลา
เวลาสิได้เท่าไหร่ เทพบุรพา
ของคุณแม่แสวง
ทีมงาน
ปลาส้ม95คะแนน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ความพร้อมที่ฐานที่สองกับฐานที่สองนะครับนำมือ26เปิดฟ้านครแก่ ร้อยตำรวจตรีในชัยบุญโอ้ในแบบไรเนาะบัด
นายก
นายก จะว่าคุณนายชัยบุญเป็นพ่อ
นายกเพราะอะไรนะครับ
ฐานนี้ก่อน
พ่อใหญ่เบอร์ครับเบอร์ครับเบอร์
ฐานสองก่อน
นำเบอร์26ครับท่านผู้อำนวยการ ขอบคุณครับ ความพร้อมที่ฐานที่สองและเป็นตัวประฐานที่สอง เป็นบั้งไฟแสนของ ฐานที่หนึ่ง อะไรผมว่าได้ฟองไว้แต่ว่าผมอ่านซื่อๆเป็นบั้งไฟแสงร้อยตำรวจตรีในชัยบูรณ์ปัจจุบันท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้อใหญ่ เป็นบั้งไฟแสน ฐานที่สองเบอร์26ฐานที่หนึ่ง ลงหน่อยได้ไหมเราขออนุญาต ยกมือด้วยครับยกมือด้วยถ้ามีความพร้อมไปเท่าไหร่ครับครับผม เบิกร้านละฟองแก่ของท่าน นายก ในสัญญาณพร้อม3 2 1ไป โอ้นายกคนไทย ถึงอะไรครับ ฐาน3ฐานที่3นะครับท่านผู้อำนวยการ นัมเบอร์
เท
47
พบุรพาขึ้นแล้วฐานที่สามพี่น้อง
เป็นว่าไฟแสน
ฐานที่สาม
ลูกพระธาตุ
ฐานที่สาม
บวกเทพบุรพา ท่านคุณครูประจักษ์สมศรีอาจารย์ใหญ่อาจารย์ผม
วินวาวันว่านวาวิน ว่านวาวิน
เป็นข้อคนเด้ออาจารย์เด้อบอกครับอนุญาตครับเด้อ
ว่านวาวิน
คนเบอร์47ฐานที่3นั้น ในนี้เป็นคุณสาคุณมูลจันทีใช่คนเดียวกันไหม
เช็คด้วยครับเช็คด้วยถูกแล้วแน่นอน
แจ้งความเป็น อาจารย์ประจักษ์ฐาน3เป็นของคุณสากลมูลจันที ฐาน3ขอแก้ไขบอกแจ้งด้วยแจ้งด้วยแจ้งด้วย เบอร์47ไม่ใช่แล้วหกมือแล้ว เป็นฐาน3ครับ ฐาน3ถูกใช่อาจารย์ประจักษ์ทบเราประจักษ์ศรีมาดังทบกันแน่มาแล้วครับโอ้ครับเอาคุณเลยครับ ของคุณครูประจักษ์คงศรีฐาน3เบอร์47นะครับ3 2 1ไป
โอ้ โอ้
ขออนุญาตท่านขออนุญาตที่ครับ นี่รถคนหนึ่งไปหาขาติดถอดเสื้อแม่ไม่ไหนเนาะ
ไปลงเพจไหนป้าไปอยู่
โอ้โห ลูกไส้ไงลูกไส้ไงโอ้อาจารย์ประจักษ์ทบศรีโอ้ครับมาขับมาพี่ขับมาท่านพี่ขับมาท่านพี่ ยกมือด้วยความเคารพครับท่านประธานด้านหลัง
เห็นแล้ว
รถอย่างคุณมันไม่บันได พี่น้องคอยพี่น้องคอย
เข้าเบอร์ครับเข้าเบอร์31ครับ
ฐานที่1นัมเบอร์51ครับอาจารย์
คิดว่าได้หลายไปไหนบ้างหัน คิดว่าได้หลายบ้างไหนว่างของเขา คิดว่า
คิดว่า
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
หนูบ่รู้หนูตอบบ่ได้คือกัน
บอกคำนวณมึง คิดว่าได้หลายไปไหน
100วะ200วะ
200ถึงปะ
200อะไรถึงหลัก
<laughs>
ถึงว่าสิบ่แม่นก็สร้างเถอะ
อีเดา ลงไปหาใส่แล้ว
โง่นะ
พูดว่า
คุณครูสุภา
100กว่าพนาแล้ววะ <laughs>
หนูจะเดามันได้หลายๆอ่ะแต่ว่าผ้ามันตำตา
เออ ยังก่อน
อยากจะเดาให้มันได้หลายๆค่ะแต่ว่า
<laughs>
ผ้ามันตำตาเนาะ
เทพบุรพาพี่น้อง โอ้มีระวังไฟขึ้นพี่น้อง
ลูกว่า ไปเลย ให้ถามน้องว่าหลังมาดูถึงบั้งไฟ
เทพบุรพา
ตั้งแต่มอง
สิเบิดแล้วเทพบุรพา
2 โมง
สิเบิดแล้วมันบ่บังไฟไงอ่ะเบิดไปได้บ่ได้
นี่บ่าย 2แล้วบั้งไฟไม่หยุดสักนิดเลย
เทพบุรพาเบิดแล้วเด้พี่น้องบาดนี้ก็สิ
ไหนเอางูหลามให้ผู้ใหญ่เบิ่งเนี่ย
มาเมืองค่ายเพิ่น นี่ล่ะค่ายเทพบุรพาสุดท้าย
คนไทยเราเก่งทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องงู
เทพบุรพา
บางคนเห็นงูเหลือมบอกงูหลามเห็นงูหลามบอกงูเหลือมครับ ไปที่ตอนเวียดนามเนี่ยเขาเรียกงู
เป็นไงเป็นได้หลายไปไหนบ้างหันเอา
ครับ
เหลือม
เป็นได้หลายไปไหนบ้างหันจุดไหนบ้างหัน
คนลาวบอกงูเหลือม
คิดว่า
คนไทยบอกงูเหลือม
ประมาณ 200เนาะ
เขมรบอกเปลือกครับ
200 นี่เทพบุรพาพี่น้อง
โอ้โห
อ่ะสุดท้ายได้นี่เทพบุรพาเพิ่นก็เบิดแล้วพี่น้องบั้งไฟเพิ่นเบิดแล้ว
ดูสิครับ โอ้โห
ทีมงานเทพบูรพา
สองตัวนี้บอลเลอร์เลย
ทีมงานเทพบุรพาสวัสดีครับ
เกินทุนใช่ไหมดูงูชนะผม
ทีมงานเทพบุรพาเด้อพี่น้องเด้อ
สองตัวนี้ก็เกินทุน
นี่ละ ติดตามที่ชมเพิ่นน่ะ
อัน
10 บาทก็ไม่เสียตังค์ไม่
มาไหนเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ดากมันเนื่อง
เสียดายตังค์หรอกแม่บอกเนี่ย
น้ำสาบบ่ได้
บ่ไปหยังดอก
สองตัวนี่ร้อยกว่า
โอ้
นี่เทพบุ
เกือบ 200
นี่ล่ะ
รพาเพิ่น
โลแล้วนะ
จังเบิดละ
เอาเทพบุรพาสวัสดีคร
อุ้มมาอุ้มมา ไอ้ที่อุ้มันี่งูหลาม
บ